สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ส้มมากับนี่ค่ะ อันนี้คือปลาร้าลอยปลาดุกแต่เป็นแบบหั่นชิ้นนะคะ ผักแม่ส้มก็จะมีผักชีลาวถั่วพลูของโปรดเลย แล้วก็มีผักบุ้งแบบผักบุ้งนาจริงๆเลยค่ะ แล้วมีกระเจี๊ยบแล้วก็มี แอร์ข้าวโพด แล้วก็มีนี่ด้วยค่ะ ไข่ต้ม และอันนี้ด้วยชอบเปรี้ยวนะคะ มะม่วง เอาโรยใส่อะไรดีอะ ใส่ข้าวก็แล้วกัน <laughs> เลือกไม่ถูกว่าจะโรยใส่อันนี้ นี่ อันนี้พริกป่นนะคะ ชอบเผ็ด เราก็ใส่เผ็ดลงไปแบบนี้เลย วันนี้ ไม่ได้กินมือเพราะว่า ปลาร้ามันเป็นน้ำเนาะ ซดน้ำไม่ได้วันนี้เราจะมาซดน้ำกันนะคะ แม่ส้มขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม มาคอมเมนต์ มากดติดตาม มาชมมาอะไรอย่างเงี้ยขอบพระคุณด้วยใจจริงค่ะ ถ้าแม่ส้มทำอะไรที่ ไม่ถูกใจหรืออะไรอย่างงี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ราดอันนี้ไปด้วยเลย อยากกินมากเลยอ่ะเพื่อนๆ ถูกใจ ปลาดุกเป็นชิ้น แซ่บๆด้วยกันค่ะเพื่อนๆ หวาน ถูกใจค่ะ กั้ง ไข่จ้า ผักกระเฉดค่ะ ปลาดุกเนี่ยถ้าย่างอ่ะก้างมันกินได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ แต่พอแบบต้มอ่ะ ก้างมันจะเละๆหน่อย มะม่วง ต้องถอยห่างหน่อยเพื่อนๆ แว่นอันนี้มันเป็นแว่นมองไกลเนาะ แม่ส้มมองไม่เห็น พอมาอยู่ใกล้แล้วมองไม่เห็นเลยก้างครึ่ง ซดน้ำ อร่อย ทำเค็มไม่มากค่ะ กำลังดี น้องเวค่ะ อร่อยมาก เค็มนิดๆ เปรี้ยวนิดๆ นัว อร่อย ชื่นใจ สุขใดเล่าจะเท่าซดปลาร้าเพื่อนๆ อร่อยค่ะ หาน้ำปลาร้ามาซดด้วยกันค่ะเพื่อนๆ มะม่วง ชื่นใจ อร่อยแล้ว ปกติจะเป็นตัวเนาะวันนี้เปลี่ยน เป็นชิ้นค่ะ ชอบ แฟบจ้า ชิ้นสุดท้ายแล้วเพื่อนๆกำลังอร่อยเลยอะ มาสวัสดีไหม มาสวัสดีมา มาแล้วค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้ขอลาไปก่อน
คลิปนี้ขอลาไปก่อน
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
คือสี่เหลี่ยมนะ